สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอสื่อการสอนเรื่องเครื่องดนตรีสากล ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เครื่องดนตรีสากลในปัจจุบันสามารถจำแนกหรือจัดประเภทตามลักษณะของเสียงที่คล้ายคลึงกันและลักษณะของเครื่องดนตรี สามารถแบ่งออกเป็น 5 ประเภทได้ดังนี้นะครับ 1. เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย 2. เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าลมไม้ 3. เครื่องดนตรีประเภทเครื่องลมทองเหลือง 4. เครื่องดนตรีประเภทเครื่องลิ่มนิ้ว 5. เครื่องดนตรีประเภทเครื่องกระทบ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย คือเครื่องดนตรีที่ทำให้เกิดเสียงโดยการสั่นสะเทือนของสายลวด เชือก เอ็น หรือไนลอน มีกล่องเสียงทำหน้าที่ขยายเสียงให้ดังมากขึ้น คุณภาพของเสียงจะขึ้นอยู่กับรูปร่างและวัตถุที่ใช้ทำ การสั่นสะเทือนของสายอาจทำได้โดยการสีหรือการดีด ซึ่งอาจกระทำได้โดยตรง หรือเพิ่มกลไกให้ยุ่งยากขึ้น สำหรับเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายที่พบเห็นในปัจจุบัน นิยมใช้วิธีการทำให้เกิดเสียง 2 วิธี คือวิธีการสีและวิธีการดีด เรามาดูเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายที่ทำให้เกิดเสียงโดยวิธีการสีกันนะครับ การเกิดเสียงของเครื่องสายโดยวิธีการสี จะใช้คันสีซึ่งขึงด้วยหางม้า สีลงบนสายทำให้เกิดเสียง ไวโอลิน เครื่องดนตรีที่ใช้เล่นท่วงทำนองประกอบด้วยสาย4สาย เรามาฟังเสียงของไวโอลินกันนะครับ วิโอลา มีรูปร่างเหมือนไวโอลินทุกประการ แต่มีขนาดใหญ่กว่าไวโอลิน มีเสียงทุ้มและนุ่มนวลกว่าไวโอลิน เรามาฟังเสียงของวิโอลากันนะครับ เชลโล มีรูปร่างเหมือนไวโอลินและวิโอลา แต่มีขนาดใหญ่มากกว่า ขณะเล่นต้องนั่งเก้าอี้เอาเครื่องไว้ระหว่างขาทั้งสองข้าง มีระดับเสียงที่ทุ้มต่ำกว่าวิโอลา เรามาฟังเสียงของเชลโลกันนะครับ ดับเบิลเบสเป็นเครื่องดนตรีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในตระกูลไวโอลิน ผู้บรรเลงต้องยืนเล่น เสียงของดับเบิลเบสที่ทุ้มต่ำแสดงถึงความมีอำนาจ ความน่ากลัว และความลึกลับ เรามาฟังเสียงของดับเบิลเบสกันนะครับ เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายที่ทำให้เกิดเสียงโดยวิธีการดีด มีวิธีทำให้เกิดเสียงโดยใช้นิ้วดีดสาย หรือใช้แผ่นพลาสติกบางๆ เรียกว่าปิกดีดแทนนิ้ว เรามาดูเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องสายที่ทำให้เกิดเสียงโดยวิธีการดีดกันนะครับ ฮาร์ป เป็นพิณโบราณขนาดใหญ่ มีประวัติเก่าแก่มาก มีสายขึงอยู่ทั้งหมด 47 สาย ใช้บรรเลงในวงออเคสตรา กีตาร์ เป็นเครื่องดนตรีที่นิยมเล่นกันมากในปัจจุบัน เกิดเสียงจากการดีด มีสาย 6 สาย มีทั้งกีตาร์อะคูสติก หรือกีตาร์โปร่ง ซึ่งเกิดเสียงจากกล่องเสียงโดยธรรมชาติ และกีตาร์ไฟฟ้า หรืออิเล็กทริกกีตาร์ ใช้วงจรอิเล็กทรอนิกส์ช่วยขยายเสียง ลูท เป็นพิณชนิดหนึ่งที่เป็นต้นกำเนิดของเครื่องสายประเภทดีด มีรูปทรงเหมือนผลส้มผ่าซีก ซึ่งลูทถือเป็นเครื่องดนตรีต้นกำเนิดของกีตาร์ แบนโจ เป็นเครื่องดนตรีพื้นเมืองแถบแอฟริกา ประกอบด้วยสาย 4 5 หรือ 6 สาย มีหนังแท้หรือหนังเทียมขึงปิดอยู่ คาดหรือวงรอบด้วยไม้หรือเหล็ก เพื่อทำให้หนังตึง โดยปกติกล่องเสียงของแบนโจจะมีรูปร่างเป็นวงกลม แมนโดลิน เป็นเครื่องดนตรีตระกูลลูท มีสาย 4 คู่หรือ 6 คู่ ตั้งเสียงเท่ากันเป็นคู่ มีลูกบิดคล้ายกีตาร์เพื่อใช้ในการตั้งเสียง และมีนมหรือเฟสเพื่อรองรับสาย เวลาเล่นจะใช้นิ้วมือซ้ายจับตัวแมนโดลินและใช้มือขวาดีด ต่อไปเป็นคำถามเกี่ยวกับเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องสายนะครับ เสียงที่จะได้ยินต่อไปนี้เป็นเสียงของเครื่องดนตรีชนิดใด เสียงของเครื่องดนตรีชนิดที่ 1 เสียงของเครื่องดนตรีชนิดที่ 2 เสียงของเครื่องดนตรีชนิดที่ 3 เสียงของเครื่องดนตรีชนิดที่ 4 เสียงของเครื่องดนตรีชนิดที่ 5 ดูรูปภาพแล้วตอบคำถามนะครับว่าเป็นภาพของเครื่องดนตรีชนิดใด ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 ภาพที่ 4 ภาพที่ 5 ผ่านไปนะครับสำหรับเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องสาย คิดว่าหลายๆคนคงตอบคำถามได้ถูกต้องนะครับ เราจะมาฟังเฉลยว่าเสียงของเครื่องดนตรีที่เราได้ยินนั้นเป็นเสียงของเครื่องดนตรีชนิดใดในคลิปต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านในการรับชมคลิปวิดีโอสื่อการสอนดนตรี อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ